ส่วนมากคนข้างนอกเขามองดนตรีอีสานหรือว่าศิลปะแบบไทยอะเขามองยังไงบ้าง
เวลาเราออกไปนอกประเทศเนี่ยคือเขาก็จะถามเราน้อยลงว่าอันนี้คืองานอะไร ยิ่งเป็นงานดนตรีเพราะเขารู้ว่าเขาต้องการอะไร เวลาที่เขามาเสพงาน คนที่มารับฟังเราเขาอยากฟังเนี่ยเขาเดินออกจากบ้านละ
ค่ะ
เขาไม่ได้บอกว่าเขาจะไปดูหมอลำไปดูโนราไปดูหนังตะลุง ไปดูซอ ไปดูลิเกไม่ใช่ฮะ เขามาเสพสุนทรียศาสตร์
อืม
สำหรับผมและการเล่นดนตรีต่างประเทศเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ง่ายต่อนักเล่น แต่มันยากต่อการติดต่อที่จะไปเล่น ผมพูดแทนศิลปินนักดนตรีหลายๆคนนะฮะทั้งเป็นศิลปินนักดนตรีที่กำลังประกอบอาชีพนี้ด้วยที่ติดหลาย ๆ เรื่องแบบนั้น แล้วก็พูดแทนลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นนักเรียนนักศึกษาที่กำลังเรียนวิชาดนตรีศิลปะนี้ด้วยว่า การที่เขาจะเติบโตมาในเส้นทางนี้ การสนับสนุนโดยการไม่ปิดกั้นทางความคิดเนี่ยแหละคือเรื่องใหญ่ที่สุด ผมเข้าใจอย่างเต็มที่ในมุมของ CA อยู่แล้ว เพราะว่าจริงๆ ผมได้รับโอกาสจาก CA เนี่ย ยาว 4 ปี
ค่ะ
5 ปีที่ผ่านมา รวมถึงที่ไปล่าสุดที่รัสเซีย ก็ยังมีแฟนคลับที่รัสเซียนะ inbox มาที่เพจวงอยู่ตลอดว่าปีนี้คุณมาแสดงไหม เพราะว่าผมไปรัสเซียปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นบรรยากาศหนึ่งที่แบบฝนตกหน้าเวที
อืม
แล้วคนดูรัสเซียก็ไม่มีใครลุกออกจากที่ดูเลย เราก็ตากฝนเล่นเขาก็ตากฝนดู มันเป็นภาพที่ผมว่าอันนี้เป็นภาพที่งดงามมากไอ้โอกาสแบบนี้ควรจะมีเป็นแผนระยะยาว
ค่ะ
ผมไม่อยากให้คงสอดคล้องกับพี่ฟุกอยู่ว่าอยากจะให้มันเป็นสัก
อือฮึ
3 ปีหรือ 5 ปีอย่างเงี้ยครับก็อยากให้
อืม
CA เนี่ยเป็นพี่เลี้ยงหรือถ้าไม่เป็น CA ก็จะเป็นทักก้า เพราะว่าจริงๆศิลปินนั้นน่ะจะมีข้อจำกัดหนึ่งคือเรื่องของการติดต่อหรือเรื่องของการประสานงานเนี่ย
อ๋อได้ไหมคะ
คือในมุมผมเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องซอสที่ดีแล้วกัน ยังไม่ไปถึงลิขสิทธิ์เหมือนอาจารย์ว่าหรือเหมือนพี่ฟุกว่า ในมุมผมเนี่ยผมว่าเราก็เพียงเริ่มต้นจากการทำงานที่ดี คือส่วนปลายทางของการชีพรอด หรือว่าการจะมีอยู่มีกินที่ดีนั้นน่ะผมว่าเรื่องนี้ ศิลปินตอบยาก ศิลปินต้องอาศัยให้กับรัฐบาลมาช่วยตอบ หรือกลุ่มคนที่เป็นแฟนคลับมาช่วยเราตอบด้วย เพราะถ้าเราไปคิดถึงว่าเราต้องได้ตังค์เราต้องนั้นปั๊บเราก็จะสร้างงานเพื่อที่จะได้ตังค์เราก็ยังอยากจะให้สร้างงานที่เรารู้สึกว่าเป็นงานที่มีคุณค่านะเพราะงานเหล่านี้แหละที่เราจะบอกกับโลกทั้งใบได้ ผมพึงเห็นว่าสิ่งที่รัฐบาลควรทำทำยังไงให้พวกเราเป็นเพชรในบ้านและให้คนที่อื่นมาดูเรา เหมือนกับเราอยากไปดูประเทศอื่นๆ มันอาจจะเป็นเพียงการที่มีผู้คนบินลับฟ้ามานั่งฟังวัฒนธรรมที่เรียกว่าหมอลำหมอแคน สล้อซอซึงโนราหรือว่าปีพาดอะไรต่างๆ สิ่งไหนที่มันมีคุณค่า ผมอยากให้มันอยู่ตลอดไป ก็คือเสียงหัวใจของทุกๆคนในแต่ละยุคสมัย ผมอยากให้รัฐบาลเปิดใจรับฟังแล้วก็อย่าทิ้งพวกเรา
นักดนตรีแคนแห่งภาคอีสานค่ะ ผู้ที่นำเสียงแคนไปสู่ดนตรีร่วมสมัยและขึ้นแสดงบนเวทีโลกนะคะ แสดงมาแล้วเกือบ 20 ประเทศค่ะ ประสบการณ์ในเวทีต่างประเทศและ 10 กว่าปีในฐานะศิลปิน ในฐานะครูแคน เขามองว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่จะช่วยสนับสนุนให้ดนตรีไทยไปสู่สากลได้ไกลขึ้น ฟังมุมมองจาก Sun Nantachai ค่ะ
Sun nantachai ครับ ผมเป็นหัวหน้าวงดนตรีวงซันเดอร์ครับ แล้วก็เป็นนักดนตรีพื้นบ้านอีสาน สิ่งหนึ่งที่ผมมีความเชื่อตลอดระยะเวลาของการทำงานมา ในเรื่องของดนตรีแล้วก็ในเรื่องของวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสาน ผมเชื่อว่าการรู้จักตัวเองนั้นเป็นเรื่องเริ่มต้นที่เราทุกคนควรจะมีคือรู้จักว่าเราเป็นใคร คุณพ่อคุณแม่เรามาจากไหน พื้นที่ที่เรายืนอยู่เนี่ยคือที่ไหน แล้วมีประวัติศาสตร์อย่างไรบ้าง เมื่อเรามีสิ่งนี้เราก็จะรู้ว่าเราต้องทำอะไรนำไปสู่เราควรทำอะไร เป็นหัวใจสำคัญของการนำเสนองานไปสู่ในระดับต่างๆ ที่กระจายออกไปในมุมกว้างนะไม่มีสูงไม่มีต่ำยิ่งเป็นงานดนตรีงานศิลปะนั้นเป็นสิ่งที่เพื่อทุกคนไม่ใช่เพื่อคนใดคนหนึ่ง เมื่อเรามีจุดนี้ผมว่าเราก็อยากจะมีเพื่อน เพื่อนในที่นี้อาจจะเป็นรัฐบาลก็ได้ครับ เพื่อนที่ดีคือรัฐบาลนี้ควรจะส่องไฟส่องกระจกให้เราว่าเราทำอะไรได้บ้าง จะนำพาเราไปพูดคุยภาษาของโลกทั้งใบ โลกที่มีทุกคนเท่าเทียมกันนะโลกที่ไม่มีใครเหนือกว่าใคร และโลกตัวนี้แหละที่จะทลายเรื่องราวของชีวิตมนุษย์ให้เต็มคนขึ้น ให้สมบูรณ์แบบขึ้น ในทางดนตรีก็เหมือนกัน นี่คือเรื่องเล่าบนเรื่องราวหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนมองมาให้เห็นว่าการสร้างดนตรีที่ยิ่งใหญ่นั้น ควรจะเริ่มต้นแบบนี้คำภาษาอีสานทุนละหูจักเจ้าของก่อนครับ หูจักหาก หูจักเฮ้า แล้วก็เว้าเรื่องโลกทั้งใบ ผมเชื่อว่าผมจะมีเพื่อน เชื่อว่าจะมีความรู้ที่จะศึกษาตัวเองได้ และจะพูดคุยเรื่องราวของโลกทั้งใบได้ ภายใต้ที่เราร่วมมือกัน